ข้อยซื้อมาให้เจ้าสองโตมื้อนี้
โอ้ยกางเกงในมือสองแหละอันนี้
แล้วเจ้าสิให้ข้อยจักดอกมื้อนี้
เออ
ฮะ
อีนายอันนี้
อืมบ่ได้ใส่กางเกงใน
อืม
เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปใส่เด้อ
โอ
ไปลอง้เบิ่ง
ยดีนะ
ไปลองเบิ่งว่าสิพอดีบ่
โอ้ยท่องเที่ยวนี่โอ้มาอย่างไรก็จะสั่ง
อ้าวสบายดีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็สิไปหาบ่าวสุกอีกเนาะมื้อนี้ได้กางเกงในไปฝากเพิ่นมื้อนี้
แม่น
เห็นเพิ่นจ่มว่าบ่มีกางเกงในเนาะ <laughs> เออ
มื้อนี้ตากล้องก็เลยแบบ ลงมือไปซื้อกางเกงในมาให้บ่าวสุกว่าถ้าเบิ่งเนาะมื้อนี้
เออสิได้จักดอกมื้อนี้ ซื้อมาให้เพิ่นสองโตมื้อนี้ไปเราเข้าไปหาเพิ่นเลย
อืม
เออนางสาวเกงในนะเอ้ย
สบายดี เพิ่นมานั่งท่าแล้วทุกคนเอ้ย
เออ
เออ
ก็สบายดี
ฮู้เนาะฮู้ว่าอันมื้อนี้ตากล้องสิซื้อกางเกงในมาให้บ่
เออแต่พอดอจีมาก็นางสาวแล้ว
อ่ะใส่ถุงให้เพิ่น
เออมันของใช้แล้วปะนะนี่
ฮะ
เออมันใช้แล้ววะนี่ฮะ
บ่แหล้วซื้อมาใหม่ๆเลยเนาะ
ยังแหละ
เออคือมีปอกมีปลายนายเนี่ยโอเคนายใช้แล้วมาให้หมูแล้ว
สิมีของไผบ่แม่นข้อยสิมีผัวข้อยบ่ใส่แล้วกางเกงในผู้ชายน่ะ
อืม
เออถือของมือทองแล้วเอามาให้หมูโอ้
เออใส่บ่มีตังค์บ่นี่
ย มันก็มีอะไรคนละเอาเองนะโอ้
อ่าไปเอาเองอีกเนาะ
เออมาหกมือมือโอ้ยสิลุกตอนหับกระดอก
อืม อ่ะ
เอ้ยกางเกงในมือทองกันยังชื่อมาให้หมู
บ่แม่นซื้อมาแต่ห้างใหม่ๆเลยเนาะ
แม่นซื้อมาแต่ร้านใหม่ๆตู้ละแสนพู้นเด้ตากล้องซื้อกางเกงในมาให้มื้อนี้นะ
เออ เอ้าลองเบิ่งเบิ่งมักบ่
โอ้ อีด่านี่
เปิดเบิ่งเบิ่งมักอยู่บ่
กางเกงในมาให้หมูกับบ่มีปอกมีปลาย เอ้ยกางเกงในอันนี้บอกพอดีดอก
ฮะ
เออบอกพอดีนะ
เป็นไดบ่พอดี
โอ้มันใหญ่นะ
กางเกงในนี่บ่ใหญ่
เออกางเกงในมันน้อย
กางเกงในมันน้อย
โอ้ย โดยโอ้ย
มักอยู่บ่ล่ะ
โอ้จุกใจละ
เออข้อยซื้อมาให้เจ้าสองโตพุ่นน่ะนะ
เออช่องเขียวนี่มึงไปทางใดแต่ละมือมาหาจะเห่าโอ้
อ้าวเสี่ยวข้อยว่า
ก็เฮ็ดตามสัญญาเนาะเออ
อืมมื้อนี้สิไปเฮ็ดตามสัญญาสัญญากับบ่าวสุกว่าสิซื้อกางเกงในไปให้เด้
อืม
โอ้อุกใจนะฝนตกอยากนอนก็บ่ได้นอนโอ้ย เอาเกงใน เกงในมือช่องชื่อมาให้หมู
อืมเกงในมันก็งามแต่ว่านี่
โอ้บ่ได้อยากได้ โอ้ยยังไม่ชุนนะ
เอ้า
เอาละเกงในอันนี้
เบิ่งข้อยสิติดอันนี้ให้เจ้า
อย่างน่ะ
ไม่ไม่เออ
อืม
อ่ะ จั่งคือเนาะ ข้อยซื้อมาให้เจ้าสองโตมื้อนี้
โอ้ยกางเกงในมือช่องแหละอันนี้
แล้วเจ้าสิให้ข้อยจักดอกมื้อนี้
เออ
ฮะ
อีนายอันนี้
ซื้อกางเกงในมาให้ตั้งสองตัวพุ่นเด้
เออ
โอ้ยจะสั่งอีนายอันนี้
สิให้จักดอก
ก็บ่เออก็บ่มีแบบใจดีให้เสี่ยวข้อยจักดอกสองดอกแหน่บ่
โอ้ยบ่มีแห้งนะเมื่อยนะ
บ่มีแรงล่ะ
อืม
อืม ไปเฮ็ดหยังมาบ่มีแรงล่ะ
โอ้นอนนำเมียกับพอแห้งแล้วโอ้ยคนหนึ่งเจ็ดแปดเถื่อพอได้พอดีกระดุกกระกระดอ
บ่
เมียเจ้าละให้เฮ็ดเองเนาะ
เออ ข้อยเฮ็ดให้ก็ได้ข้อยน่ะ
เออ ให้เสี่ยวข้อยแม่เฮ็ดให้
โอ้จองเชียวนี่โอ้จากหลายโอ้อุกใจเลย
เราเว้าถืกกันเนาะเออ
อ้าว อืม นอนอยู่ซื่อๆก็ได้เดี๋ยวเสี่ยวข้อยแบบ
ข้อยจัดการให้เองนะ
อืม
เจ้าบ่ต้องเมื่อยหยังเลย
โอ้
เอาบ่แหละบ่ได้ใส่กางเกงในอีกบ่เจ้านี่
โอ้ก็บ่ได้ใช้ดอกกระถาเอาเกงใน
ฮะ อืม บ่ได้ใส่กางเกงใน
อืม
เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปใส่เด้อ
โอ
ไปลอง้เบิ่ง
ยดีนะ
ไปลองเบิ่งว่าสิพอดีบ่
โอ้ช่องเขียวนี่โอ้มาอย่างไรก็จะสั่ง
ถ้าว่าแคนบ่พอดีไอ้เสี่ยวข้อยก็จั่งได้ซื้อตัวใหม่มาให้เด้
อือ อืม
โอ้ กางเกงใน กางเกงในมือชองมาให้เฮาไฟจะดีใจ มันถ่ายคลิปกูมือกูมือซื้อกางเกงในเอาตัวใหม่ก็บ่ได้เอาตัวดอกเก่าๆมาให้
ก็ตัวใหม่เนาะแต่ว่ามันบ่มีป้ายซื่อๆ
แม่น
โอ้เอาเก่านี่อันนั้น
บ่มักบ่นี่
โอ้บ่มักนะ
อืม บ่มักเดี๋ยวสิซื้อมาให้ใหม่
โอ้จะใหม่ๆละอันนั้นนี่ไฟจับได้
คันซื้อ ซื้อมาให้ใหม่นี่ต้องจัดให้หลายๆดอกแหน่เด้อ
บ่แม่นอยากได้กางเกงในแบรนด์เนมบ่
โอ้ยอีนายอันนี้
เออ ได้บ่ล่ะ หึ
มันเป็นตาช่างไม่จักไรอันนั้นอันนี้
ก็ขอมาโดนแล้วเนาะบ่เคยจัดให้จักเทื่อ
อืม
โอ้
มึงดูบาดไอ้บ่าวสุกนั่นอยากได้หยังเสี่ยวข้อยก็หามาให้
อืม
ว่าจะได้เมียนะ
อ่านี่เมีย
เออ
จะได้เมียผู้ที่ชามนะ
เออ
ข้อยเป็นให้ก็ได้
เออบ่น่าบ่งามนะเอ้ยนะเออบ่มักก็ยังมาสุสี
เจ้าอยากได้แบบใดซะ
ก็เมียหาอะไร
อยากได้คือเมียเจ้า
เออเมียจากหน่อยนะ
โอ้ เด็กน้อยมันบ่คักปานใดดอกเนาะ
เออก็ได้มาแล้วค่ะโอ้ยนายโอ้ย โอ้
ช่วงนี้ก็ฝนก็ตกรินเลยอยู่ บ่เอื้อนบ่เซาจักเทื่อ มีคนนอนกอดคือสิคักเนาะ
อืม โอ้ ไปตาสั่งอีนายอย่ามาอย่ามาจับมาชูนะ
กางเกงในก็บ่ได้ใส่
เออบ่ได้ใจแล้วมันขาดนะเมีย
เมียเจ้าหั้นบ่เห็นสิซื้อหยังให้เจ้า
เอากระถือแล้วไอ้นายใช่
อืม ซื้อคือบ่มีกางเกงในใส่
โอ้มันชื่อแล้วตอนนั้นถืออันเดียวโอ้มันหยาดการขาดแค่ไหนอันเดียว
เออ เมียญาติกัน
อะไรกันไหนอันเดียว
อันนี้ข้อยซื้อมาให้ใหม่ใส่ให้ข้อยเบิ่งแหน่เด้อ
โอ้ย
คือสิคัก
แต่ตัวเซ็กซี่หน่อย
<laughs>
<laughs>
เซ็กซี่แรงบ่
อืมโอ้
เซ็กซี่กว่าเมียเจ้าอีกปานนั้นยังบ่มักเนาะ
เอาวางหน้ามากับมือกับมือไปตาสั่ง
อืม เพิ่นซังเรา
สั่งแสดงว่ามักเด้
อืม
อืม
ซังซังจั่งใดสิได้จั่งซั้นเนาะเอออีกบ่โดนแหล้วนี่
อืม เริ่ม
โอ้แต่มันซูซี่บนโอ้ยนานซูซี่ลีมาจากควง
เริ่มแล้วเด้ โอ้ยมื้อนี้จะเป็นเพิ่นใส่เสื้องามบ่แม่นอันนี้ก็ตากล้องซื้อมาให้บ่
เออน่ะ
เออเจอไอ้นั่งนะอันนี้
เอาเสื้อไผล่ะมาใส่นี่
เออเจอไอ้นางชัยนะ
เออใส่เสื้อเมียเออ
เออนอนเมื่อคืนฮะเชื่อบ่เห็นเชื่อมันนะ
บ่แม่นอันตอนที่เฮามาหาเฮาเอิ้นเพิ่นละฟ้าวบ่
<laughs> เออน่ะแม่นบ่นี่
เออกำลังโอ้ยบ่ได้นอนเมื่อคืนกันเลย
อืม
ฟ้าวหลายใส่เสื้อเมียมา
เออเป็นนะ
งามเนาะเสื้อเมียนี่เนาะ
งามได้เสียนะ
เออ
ข้างหน้าอยู่นี่นะโอ้อุกใจนะพวกอันนี้มาขมึงขมึง
บ่อยากให้มาเออ
นอน
เพิ่นบ่อยากให้ไอ้จุค่อยมาแล้วให้ไอ้เสี่ยวค่อยอยู่นำ
อืม
โอ้ประมาณประชองนะโอ้รับคาญนะมาขมึงขมึงมาท่ายมาท่ายโอ้ย
แต่เก่าคือจั่งบ่มักคือจั่งบ่มักหมู่ข้อยเซามักล่ะเป็นจั่งใดรำคาญล่ะ
โอ้รำคาญนะมาขมึงขมึงเฮ็ดยังกับเป็นเฮ็ด
ใส่ข้อยเฮ็ดแนวใดซั้นน่ะเจ้าก็จัดให้ข้อยจักดอกหนึ่งสองดอกข้อยก็เฮิงเติบดอกเนาะบัดนี้สิบ่มาหา
แม่น
โอ้
ได้บ่ล่ะคันจัดให้ข้อยสิบ่มาหาเลยนะก็สิโดนโดนเทื่อมาเทื่อหนึ่ง
โอ้ไอ้นายนี่แหละเช็ดเพิ่นว่าอ้อยกับเฮา
ไปติล่ะไป
เออมึงนะเอาจุดดีนะ
บ่แม่นหยังเด้เพิ่นบ่อยากจัดให้เพิ่นย้านติดใจ
เออคันติดใจแล้วมันสิออกบ่ได้เนาะ
โอ้ เออไอ้นายนะติดใจเฮาเออไอ้หน้ากับเฮา
ว่า
อืมอะไรโลกกับเฮา
ได้ลองเบิ่งเทื่อหนึ่งก็รู้ดอก
อืม
โอ้อุกใจเด้โอ้นี่ปะนะอาจารย์นี่นะโอ้รำคาญทั้งคน
เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
มากมือกูมือ
เมียมานำอยู่บ่มื้อนี้เมียอยู่อยู่บ่
โอ้ก็มาแล้วมันอยู่ไหน
อ๋อ
อืม เพิ่นอยู่ในพู้นเนาะ
เออเมียมาไปลงกระทงแล้วมีเวลาลงตะแพ
อืม
ขนาดเมียมาเมียยังไอ
โอ้ยโอ้ก็จะสั่งโอ้ยมัวนะเออหมูไปอยากให้มาเลย
ซื้อนิดซื้อหน่อยบ่ได้เนาะ
จะมันยิ้มมาหัว
เป็นห่วงเนื้อห่วงตัว
โอ้เอาเกงในอีกอันนี้กะโอ้
ฮะ
จะสั่ง
ใส่ให้เบิ่งแหน่เป็นได
เออปนา
เอ้า
โอ้จะขายไหนเนี่ยโอ้มักมือกับมือ
อื
<laughs>
มบ่แม่นได้ย้านเจ้าเอาเมียนำบ่
โอ้ แต่รำคาญ
เออ
เอาไปไว้แล้วเอากางเกงในไปไว้แล้ว
โอ้เขานอนนะเฮาเนี่ยโอ้เมื่อแล้วนะ
สิเข้านอนล่ะ
โอ้
เอ้า
จะสั่งมากูมือกูมืออยากนอนแล้วฝนตกก็บ่ได้อยู่บ่ได้เช่าเออ
ทุกคนเอ้ยบ่าวสุกเพิ่นอยากหายมื้อนี้จักว่าเป็นจั่งใดเนาะอารมณ์บ่ค่อยดี
โอ้ยเมื่อแล้ว
บ่
เออ
นะสองเที่ยวนะ
บ่แม่นเพิ่นไปถ่ายตากล้องอยู่ในห้องแล้วก็บ่จักนะ
เออ ย้านอยู่เนาะ
เออ ไปไปตากล้องนำไปเบิ้งบัดนี้
ข้อยสิเข้าไปเบิ่งก่อนนะทุกคนเนาะ เพิ่นไปท่าข้อยอยู่ในพู้นแหละ
อืม
นำไปเบิ่งเพิ่น
โอ้ เอาว่าเมื่ออะไรกันยังมาทันในมือโอ้ย
สิไปไสน่ะ ฮะ
โอ้อย่าเข้ามานะ
เมียเจ้าอยู่ในห้องบ่
โอ้
ทุกคนเอ้ย
เมียก็เปลี่ยนใจเด้ขนาดเมียอยู่เฮือนยังบ่ออกมาเนาะ
เออ
โอ้อีน่านี่เป็นตาช่าง
ฮะ
นะเปิดไฟให้เลยเด้อ
เปิดไฟให้อีกเอ้ย
เอ้ย
อันนี้เมียเจ้านอนอยู่ไหนน่ะ
เอาก็นอนกับเมื่อนะแม่เลย
ออกมานอกพี่ จะได้เมียเจ้าสิได้ยินนะ
โอ้เป็นตาช่างไอ้น่านี่
เอ้า ทุกคนเอ้ย บ่สุกเพิ่นอารมณ์บ่ดีมื้อนี้
เอาเราไม่ได้ดองนอนกันอยู่มาปลุกเอา
กะซั้นเราก็สิได้เมือเนาะเออ
โอ้
บ่สุกเพิ่นหายแล้ว มีแต่ว่าพ้อกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะบ๊ายบาย